สวัสดีครับ วันนี้จะมา เปิดกลุ่นะครับ หลายปีแล้ว ดูสภาพนะครับ ฝุ่น <laughs> ปัดฝุ่นนี่ครับ CZ 452-2E โอ้โห นี่นะครับ แมกกาซีนอยู่ปลด แมกกาซีน ไม่มีลูกนะ โอเค มันนอนอยู่ในนี้มันหลายปีแล้ว พร้อมกับกระสุน SB ไม่รู้จะยิงออกหรือเปล่าครับเนี่ย เต็มกล่องเลยครับ50 นัด แมกกาซีน SB แสก กับอันนี้อีกหนึ่งอัน ด้ามนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีให้มา จากในกลุ่ม ช่วง 5 ปีที่แล้ว ยิงศูนย์เปิดนะครับ ได้ ด้ามมา ผู้ใหญ่ใจดีในกลุ่มนะ ให้ด้ามมา บายบายจบแค่นี้นะครับ รับชมคลิปหน้า